เชอรี่ จัง
สวัสดีครับผม วันลอยกระทงนะครับผม รอชุดอยู่นะครับ รอชุด อาบน้ำแต่งตัว จะออกไปลอยกระทงนะครับ ไปบ่อไหนดี นั่น หันไปไหน มา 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 ขี่ มา มา ถอย
แต่งตัวไปลอยกระทงนะคะแม่ๆ ลอยอยู่คนเดียว เชือกเดียวนะคะ สระส่วนตัวของลี่นะคะ โอ้ ตาน้อย ตรงนี้ อันนี้ตูด
เดินไปเดินมามีสิทธิ์
ไม่ ข้างบนอะ ดูอันนั้นด้วยนะ ดูไอ้อันนั้นด้วย ดูยืดด้วย ยืด ยืด ยืดข้างหลังอะ ไม่ถูก โอ้ อะไรนี่ นางนพมาศบ่ นางนพมาศหญิงเชอรี่ โอ้ย ดูกระทงลี่นะคะแม่ กระทงลี่
มันมีหน้ามีหลังไหม
อันนี้รถเก๋งลี่
หลัง
รถเก๋งเชอรี่นะคะ
โอ้ย
ธงลี่นะคะแม่
หน้า
สวยไหมเนาะ
เดาเอาด้วย ไปแล้วเดินทาง ยกขึ้นหน่อย สูงๆ หน่อย กระทงจะหลงทาง สูงๆ ยกขึ้น โอ้โห เดินไวกว่าเยอะทีนี้ ไป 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 แน่ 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 โอ้ย จักดมอีหยังไหม ข้างหน้ามีด่าน ข้างหน้ามีด่าน เจอด่านบอกด้วย คนสวย คนสวยเจอวัว ไป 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 เจอด่าน เจอด่าน เจอด่านแล้ว อ่ะ มาแบบไม่เกรงกลัวเลย เฮ้ย ไอ้นี่จะแอบแล้ว วัวยังเฉยๆ อยู่ ด่านแรกเจอวัว ด่านสองเจอควาย อ้าว ชีวิต เฮ้ย ช่างแสน <laughs> เฮ้ย ด่านแรกเจอวัว ไป เดินไปมุบมุบมุบไป ไปของเองนั่นนะ อย่าร้องนะ อย่าร้องนะ เสียเชิงเบิดร้องนี่ วัวใหม่ คอย นั่น โอ้ย <laughs> ด่านสองอีก โอ้ย ด่านตะกี้ โอ้ย ลอยกระทงต้องมีอุปสรรคเยอะจังเลย <laughs> อุปสรรคอะไรเยอะขนาดนี้ อุปสรรคเยอะ ตัวก็ใหญ่ ใจก็ซิว <laughs> แน่ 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 อาติ๊ก ไอ้ติ๊ก ไอ้ติ๊กก็มาอยู่นะเว้ย เอ้า บ่ ไป โอ้ย กว่าจะผ่านอุปสรรคได้ โอ้ย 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 เอาดีเลยบ่ เอา โอ้ย โอ้ย เอา เสื้อตัวปะ เอา เอา นิ่ง เอา นิ่ง นิ่ง เอา เอา ลอยตรงนี้แหละไป มืดแล้ว เดี๋ยว หมุนไปทางไหน
หมุนไปนู่น ลงสระเลย ลงน้ำเลย
ไป เบน เฮ้อ ไป ไป เออ เออ เฮ้อ ไป ไป เฮ้อ เออ เออ มา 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 ลงไป ลงไป กล้าลงบ่ <laughs> บ่กล้าลงแล้ว จับ จับมา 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 บนมวย งวงเอิน จับขึ้นมา ยกขึ้นมา หก คอย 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 ถอย ยกขึ้นเลย ติด ยก เออ ยกมา มันติด โดยนี่หาช่องว่าง <laughs> หาช่องว่างก่อนเฮา มันมีสลิงเนาะ <laughs> รถกองถ่ายไม่มีจะเอาไง ต้องมีรถกองถ่าย สวยนี่นะ เธอก็สวยเหมือนกันนี่นะ ชมลูกสาวเจ้าของตัว สวยคนเดียวแล้ว ประกวดทำไรก็ได้ที่หนึ่งเนาะ แต่อยู่คนเดียวเนาะ ไม่มีเลขสอง มีแต่ที่หนึ่งอย่างเดียว มืดตึ๊บ
ไปเลย
ยก
อายกตา ไอรีตั้งจิตอธิษฐานเร็ว ขอ
สวยจ้าเลย สวยเลยจ้าเลย สวยจ้า สวยเลย
โอ้ยแม่
ไปแล้ว
<laughs> ไอรียังไม่ได้จุดเลย
โอ้ย
ขอขมาพระแม่คงคานะคะ ที่เคยนี่เคยมาอาบนะคะ แม่เคยมาอาบน้ำเคยอะไรนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะนี่ วันนี้วันลอยกระทง อันไหนไม่ดีก็ขอให้ลอยไปกับกระทงนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ นับตั้งแต่นี้ไปนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไหนไม่ดีก็ลอย ขอให้ลอยไปกับกระทงนะคะ ต่อไปก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่ดันกระทงอะ
ไปไป
ไปไปเลย ไปเลย อ้าว รีเปียก เปียก ตาน้อยเปียก ไม่ต้องลงไปหรอกลี่ ไม่ต้องลงไป
มา
ปล่อยกระทงลงไป พอ ไม่ต้องลงไป ไปแล้วกระทงลี่นะคะแม่
ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว ด้านหน้าไม่เห็นหรอกเด้อ เดินไม่ทันช้าง <laughs> เดินไม่ทันช้าง เชอรี่ไปก็ไว มาก็ไว เจอด่านเยอะ ทั้งวัวทั้งควาย นั่น อยู่บ้านก็มีกินเด้ออ้อยนี่ ไป จากประกบดาราดัง ฮะ มานะครับผม ถึงบ้านประจำที่ครับผม รอขึ้นไลฟ์ต่อนะครับ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ต่อเลยนะครับผม ผลไม้มืดเลย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ